วันนี้คุณจิ๊บมาทำอะไรคะ
เสริมจมูกค่ะ แล้วก็เย็บอินเตอร์โดม เวลายิ้มแล้วหันข้างเราไม่ค่อยมั่นใจ อยากให้ดูแบบมีมิติ พอดีถ่ายรูปก็ไม่ค่อยหันข้างต้องหันหน้าตรง
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นค่ะทำครั้งแรก
ทำครั้งแรกเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้มาตัดไหมแล้วค่ะ
กี่วันแล้วครับ
21 วันค่ะเสริมซิลิโคนพรีเมียม แล้วก็เย็บอินเตอร์โดม ชอบค่ะ บวมช้ำแค่ของหนูแค่วันเดียว ที่เหลือก็เข้าที่ไวค่ะ ล้างแผลให้สะอาด นอนหงายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประคบให้ตรงเวลาและหมอมือเบาด้วยก็เลยไม่ช้ำเยอะถูกใจค่ะ มีแต่คนทักชอบ